จุบุจุบุ สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกคนมาพบกับฟ้าจังอีกแล้วนะคะจุบุจุบุยอจ้า今日は、新型コロナウイルスでこんな恐怖なウイルス発生してから今に、日本に住んでいる私に対してどれくらい影響を受けたか、どれくらいひどさを受けたかを話したいと思います。ค่ะสิ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างแรกเลยก็คือกับการเรียนของตัวเอง ฟ้าจังได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วนะคะ ฟ้าจัง จบการศึกษาม.ต้นภาคค่ำญี่ปุ่นแล้ว เพิ่งจะจบมาได้อาทิตย์กว่าๆได้อาทิตย์เดียวเองไม่ใช่อาทิตย์กว่าได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดี ก็คือ ก่อนหน้าที่จะจบการศึกษาเนี่ยประมาณ1อาทิตย์10วันสิ ชินโซอาเบะนายกอาเบะก็ได้ประกาศให้เซ็งโกกุโนโชจูโกนะคะ ก็คือตั้งแต่ระดับ ประถมศึกษาม.ต้นม.ปลาย ได้ ปิดเทอม เร็วกว่าปกติได้เขาเรียกว่าเป็นปิดเทอมฮารุยาซึมินะคะ ปิดเทอมภาคฤดูใบไม้ผลิก็คือว่าให้ตกใจ โอ๊ยตายแล้ว ทุกคนตกใจหมดเลย คือตกใจนี่เป็นที่ไม่แทนที่จะดีใจนะ แทนที่จะดีใจแต่กลับตกใจเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเด็กนักเรียนที่อยู่ม.3 จะต้องเข้ารับการปัจฉิมนิเทศหรือโซสเกียวชิกิ ปรากฏว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้จะได้จัดไหม จากนั้นทุกคนก็ ต้องหยุดเรียน ตอนนั้นเลยไม่ได้มีการล่ำลากับเพื่อนๆไม่มีโอกาสได้ยื่นสมุดให้เพื่อนๆได้เขียน friendship สมุด friendship นะที่ญี่ปุ่นเขาก็มี คือไม่ได้มีโอกาสได้ล่ำลากันเลย ปุบปับปุบปับป้าปิดเทอม นี่คือผลกระทบอันดับแรก แล้วจากนั้นเนี่ย แต่ทางญี่ปุ่นเขาก็เรื่องเอเซจิกินะโคโตะคือว่าเรื่องเกี่ยวกับสุขลักษณะอนามัยเนี่ยเขาก็ดีนะ ก็คือว่าก่อนตอนปิดเทอมเขาก็จะให้ใบโอฉีกทิ้งไปแล้ว เพราะว่าพอปิดเทอมแล้วทุกอย่างก็ต้องเคลียร์หมดทิ้งขยะหมด ก็จะมีใบ เขาเรียกใบบันทึก การวัดอุณหภูมิร่างกายละเอียดมากเลย ตั้งแต่วันปิดเทอมวันแรกจนถึงวันเปิดเทอมสำหรับเด็กที่อยู่ม.1 ม.2 จะขึ้นม.2 ม.3 แล้วก็สำหรับม.3 ด้วยเด็กนักเรียนม.3 ที่จบการศึกษาแล้วเขาก็จะมี คือหมายกำหนดการ จบการศึกษาเนี่ยเขากำหนดไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้จัดหรือเปล่า ก็จะให้ใบมาให้บันทึกไปเลยว่าให้วัดอุณหภูมิทุกวัน จนถึงวันที่น่าจะได้ เข้ารับ ปัจฉิมนิเทศ นะคะ จนถึงวันแล้วก็เด็กนักเรียนม.2 ม.3 ก็จนถึง วันที่จะเปิดการศึกษาใหม่ครูเขาก็ละเอียดเงี้ยเขาก็มีวิธี รับมือกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ไอโคโรนา แล้วก็จนมาถึงปุ๊บพอปิดเทอมไปทางเรียนก็แจ้งมาว่า ให้โอกาสได้จัดงานเข้ารับใบประกาศนียบัตรจบการศึกษาม.ต้น ดีใจที่จะได้เข้างานปัจฉิมนิเทศ เพราะว่าถือว่าโรงเรียนที่ฟ้าจังเรียนภาคค่ำเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกนะคะอิคิเซ อิคิเซก็คือเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งพิมพ์ผงเลย คือว่าถ้าจบการศึกษาแล้วไม่มีการจัด ปัจฉิมนิเทศโซสเกียชิกิก็น่าเสียดาย สรุปว่าได้จัดนั่นเอง แต่ผลกระทบนี่มันน่าสงสารที่สุดคือทางโรงเรียนฟ้าแจงนะโฮโคชาชุดเซกิเทกิไนแต่ทางโรงเรียนอื่นก็อาจจะให้เข้าร่วมนะ ก็ เสียใจอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็กรรมดีกว่ากรรมตดนะคะ ได้เข้าร่วมเฉพาะนักเรียนที่จบการศึกษาเท่านั้น แต่ยังมีข้อแม้อีกว่า マスクのままで出席しないといけなかったのก็คือต้อง สวมหน้ากากอนามัยระหว่างทำพิธีนะคะ ผลกระทบที่2ก็คือที่ได้รับจากตัวเองนั่นก็คือเรื่องงานค่ะ เพราะว่าฟ้าจัง ทำงานเป็นแม่บ้านปูเตียงทำความสะอาดที่โรงแรมใช่ไหมคะ ก็คือว่าความรุนแรงมันเริ่มรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น จนลูกค้าที่จะมาเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นลดน้อยลง นั่นก็หมายความว่า ลูกค้าที่เคยจองโรงแรมไปเขาก็แคนเซิล บวกกับ เมื่อเขาไม่กล้าออกจากบ้าน เขาก็ไม่กล้าออกไปเที่ยวที่ไหน เขาก็ไม่มาจองโรงแรม เพราะฉะนั้นอันจำนวนลูกค้าในโรงแรมก็ลดลง จำนวนการจองห้องก็ลดลง นั่นหมายความว่าเมื่อ ไม่มีห้องที่จะต้องทำความสะอาด จำนวนวันชุดคิงบิ จำนวนวันที่ออกไปทำงานก็ถูกลดลง จากแต่ก่อนฟ้าจังทำไม่ใช่เป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นงานพาร์ทไทม์ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยได้ทำอาทิตย์ละ3วัน4วัน ตอนนี้เหลือ อาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละ2วัน รายได้ลดลง เท่าตัวเลยค่ะ ก็ต้องทำใจอะตั้งแต่เดือน4นี้นะ เดือน4เดือน5เดือน6ไปเนี่ย จนถึงกลางปีปีนี้ ต้องโยสุมิโอชิไนโตอิเกไนนะคือว่าต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไป นี่คือผลกระทบโดยตรงจากตัวเอง ต่อไปผลกระทบกับครอบครัว ก็คือคุณแม่ของสามีผ่าตัดละกันผ่าตัดอะไรไม่ต้องสนใจได้ผ่าตัดที่โรงพยาบาล <laughs> จะพูดว่าโรงแรมก็คือว่า แน่นอนก่อนผ่าตัดต้องไปเยี่ยมไข้ ผลกระทบจากโคโรนาไวรัส ก็คือว่าทางโรงพยาบาล กำหนด การเข้าเยี่ยมไข้ ซึ่งปกติเนี่ยทางโรงพยาบาลญี่ปุ่นเนี่ยคือให้เข้าเยี่ยมไข้กี่คนก็ได้แต่แน่นอนมันเป็นเวลาอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขาได้ตั้งกฎมาใหม่ในการเฝ้าเยี่ยมไข้นะคะ คือโรงพยาบาลทั่วประเทศญี่ปุ่นน่าจะเป็นในแนวทางเดียวกันก็คือว่าตอนที่ฟ้าไปโชคดีหน่อยเขากำหนดให้เข้าทีละ2คน แล้วก็ ระยะเวลาในการเยี่ยมไข้เนี่ยก็ราวๆ 20-30 นาทีเขาก็บอกว่าให้โกเองเดียกุดาไซแต่หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันสามีไปเยี่ยมคุณแม่อีกหลังผ่าตัดเสร็จแล้วก็เราก็อยากจะไปเยี่ยมกันฟ้าก็อยากไปเยี่ยมด้วยแต่ว่าฟ้าไม่ว่างสามีก็ไปปุ๊บ สามีบอกว่าเขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะ ให้เยี่ยมทีละคน โอ้โหนี่คือผลกระทบนะคะ และแน่นอนค่ะต้องมาสกุโนมาม่าด้วยเช่นกันก็คือต้องคาด หน้ากากอนามัยนี่คือผลกระทบจากด้านของ ครอบครัวสามีแล้วก็คือครอบครัวเราเนี่ยแหละนะเป็นสะใภ้บ้านเขาแล้วนี่
ยดช่า
จบม.ต้นแล้ว ก็ต้องเรียนต่อม.ปลายใช่ไหมสอบเข้าได้ค่ะก็คือว่าแต่สิ่งที่กังวลใจก่อนจะปิดคลิปไปก็คือว่าแน่นอนมันจะต้องมี พิธีปฐมนิเทศ แล้วกำลังเอะใจอยู่ว่า นิวกากุชิกิหรือปฐมนิเทศเนี่ย เขาจะมีไหมเพราะว่าบางโรงเรียนบางพื้นที่ โซสเกียวชิกิเนี่ยบางโรงเรียนเขาไม่มีเลยนะเขายกเลิกไปเลยนะซึ่งฟ้าโรงเรียนฟ้าจังโชคดีนะคะก็ยังเห็นใจ แต่ว่านิวกากุชิกิสิเขามีกำหนดว่าชิงกักุโคโนกะก็คือว่าเดือน4วันที่9แต่ก็กำลังคือทุกวันเนี่ยก็แวะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของม.ปลายที่สอบเข้าได้ แล้วก็ ต้องดูต่อไปว่าเขาจะยกเลิกหรือไม่แต่ภาวนาขออย่ายกเลิกเลยค่ะ มันเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ที่ฟ้าจังได้มาเรียนม.ปลายญี่ปุ่นเอ็นทรานสอบเข้ามาได้ด้วยก็อยากให้มีปฐมนิเทศนะคะหรือนิวงากุชิกิแต่ ก็อยากจะให้ผู้ปกครองได้เข้าไปร่วมงานด้วยนะคะแต่ก็เอาน่ะเขาให้อะไรก็เอาแค่นั้นน่ะอย่าโลภมากแล้วกันเนาะ ก็ในอนาคตจะได้รับผลกระทบยังไงก็เดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังมาคุยกันดีกว่าเนาะแค่นี้นะคะ
ยดช่า
เอ๊ะอย่าลืมนะคะตัวเอง動画を登録、評価、コメントぜひぜひお願いいたします。バイバイ。チュブチュブよっちゃー。
จุบุจุบุ ยดช่า